ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยจะคัดน้องกบนะครับผมเอาไปผสมพันธุ์นะครับ ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญด้านการผสมพันธุ์กบนี่ <laughs> ที่จะเอาน้องกบของเราไปเพาะนะครับผมก็เนี่ยจะมีกบบัดเจ็ก2ตัวนะครับที่เราจะเอาไปนะ เป็นเพศผู้กับเพศเมียทั้ง2ตัวเลย แล้วก็มี กบ bullfrog อีก3ตัวนะครับ เป็นเจ้าอูดหนึ่งในนั้นมีอูดแน่นอนนะครับผม ที่เราจะให้น้องดัตนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญเนาะที่เคย ผสมกบมาแล้วนะครับ
ดีแล้วที่ชายไม่ให้ที่แฟนพี่ชายไม่ให้ แต่ตามันหน้ามันไอ้นี่นิดนึง เพราะทรงมันยาวอะ
ถ้าเป็นอูดนี่คือเรียบร้อยใช่ไหม
ถ้าอูดโดนแหละรัดละ รัดละ เรียบร้อยไอเนี้ยได้แน่นอน อนาคตหกเนี่ย <laughs> รัดเลยทีเดียวโคตรโหดอะ อยู่นี่น้ำสูงไงอูดเลยดำออกไปได้ถ้าเกิดน้ำตันไม่หลุดหรอกอย่างเงี้ย
ไม่รู้
ตัวดูเล็กนะเนี่ยแต่ว่า ฟิตเอาเรื่องเลย
น่าจะปีกว่าๆปี 3-4 เดือนได้นะ ถ้าให้เดา3 เดือน 4 เดือนได้ นี่บัดเจ็ก
โอ้ดำปีเลย เดี๋ยวโดนกัดเลยเนี่ย หน้าเลยพวกนี้
ไม่กินมาหลายวันแล้วพวกเนี้ย
โอ้ยยังไม่กินเนี่ย
เอาเนื้ออะไรให้ก็ไม่กิน
ต้อง เฝ้า ไม่กินเลยเหรอครับ
มัน
เพราะแค่ปกติมันจะกินโหดแล้วนะ
กินเยอะช่วงหนึ่งคือกินแบบกินเยอะมาก แล้วมาช่วงที่ฝนตกรอบฝนตกรอบเนี้ยครับ
อ๋อถูกแล้ว
หยุดเลย
การผสมได้ฤดูแล้ว
มันหยุดกินเลย
ถ้าเกิด พอๆกับอันนี้เลยผมเลย
ใช่ไหม
เดี๋ยวนึกก่อน เอ้เราอายุ2 ปีตัวเล็กจังเสี่ยวเป็นตัวเมียจริงๆนะเนี่ย
<laughs>
มือเนียนแท้แต่มันรัดแต่
มันรัด จนแบบ
เอ้ยอ๋อไม่ใช่แล้วไม่ใช่เลยไม่ใช่ตัวเมียแล้วล่ะ
เฮ้ย ฮะ พูดแล้ว
ดูท้องชัดเจนแล้วครับสีท้องอายุเยอะขนาดนี้สีท้องต้องเป็นสีเหลืองแล้วถ้าเกิดเป็นตัวเมีย
อย่างนี้ใช่ไหม
ชัดเจนใช่ชัดเจนแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เอ๊ะ มันยังไงกันแน่วะเนี่ย ไอ้นี่มันยังไงวะเนี่ย
แตกต่างตัวเดียวอยู่
หรือมันยัง ไม่หรอกแต่พี่ชายว่าอายุมันเยอะแล้ว รัดอูดนะ มันอาจจะคิดว่าเป็นตัวผู้เหมือนกันมันเลยไม่ยอมรัด รัดไหม เอ้ย รัดเก่งนะแต่ทำไมไม่รัดตัวเมียมันล่ะ หรือมันตัวเมียเป็นตัวใหญ่เลยไง
น่าจะตัวใหญ่ กลัวโดนกินหรอกลัวโดนตัวเมียกิน
ลองดู โอเคมาเลย ตอนนี้
ก็จะย้ายน้องกบไปผสมใช่ไหมทีนี้
ใช่ครับ อ๋อ นี่ของโอ๊ต
นี่เจ้าอู๊ดนะครับผม
เดี๋ยวต่อไปบัตเจ็ต อันนี้น้ำอะไรครับ
น้ำนี่เลยน้ำก๊อกเมื่อกี้เลย
มันไม่เป็นไรใช่ไหมครับคลอรีน
ไม่เป็นไรใช้ตลอดเลยมันไม่ได้คลอรีนไม่ได้แรงขนาดนั้น แถวนี้ ใช้มาตั้งแต่กบเด็กๆเลย <laughs> ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเลยใช่ไหมครับ แต่กลัวนี่มัน บัดเจ็ตนี่ไม่ได้เลยอะเอ๊ะแต่บัดเจ็ตอะ
ไม่ ในน้ำไม่กัด
ลองรัดไหม
ลองเอาผสม
รัดไหม
ต้องไปสร้างบรรยากาศให้มันก่อนเปิดน้ำตก
จริงๆอะบัดเจ็ตมันจะรัดได้ง่ายนะถ้าเกิดยอม แต่น้ำต้องสูงกว่านี้
<laughs>
แสดงว่าถูกได้แล้ว เดี๋ยวพอผสมเสร็จน่าจะกินแล้ว น่าจะกลับมากินเลย
ผมให้กินไอ้นั่นน่ะ ลูกเจี๊ยบนะแต่ผมหั่นให้กินนะ
เจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบ
บัดเจ็ตไม่ค่อยกินพวกลูกเจี๊ยบส่วนใหญ่จะชอบกินของที่ขาวๆพวกเนื้อปลาพวกเนี้ย
เนื้อปลาเคยให้กินแล้วมันแบบ
ไม่เอาอีก
ไม่เอาเลย
ไม่เอาเหมือนกัน
มันเหมือนเคยกินนานเลยเคยกินตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยแต่พอเราเอาลูกเจี๊ยบมาให้ horned frog bullfrog เงี้ย เราลองหั่นให้มันกินดู เอาลงไปนี่สวบเลย
เป็นตัวเมียที่มีปานนะเนี่ย
ปานเท้า
เป็นตัวเมียใช่ไหมครับแน่ใจใช่ไหมครับพี่ชาย
<laughs> ตัวเมีย แต่ไอเนี่ยร้องเก่งนะไอเนี่ย ร้องเสียงร้องยังหลอนเลยอ๋อ อะไร
แสดงว่าต้องการผสมแล้ว
ใช่
จับยากแล้วเนี่ย อายุนาง2 ปีแล้วน่าจะมีแล้วละไข่ ถูกเนี่ยมีขนาดเอามอสใส่มาไอ้นี่แล้ว โอเค เป็นที่พวกเราแล้ว เดี๋ยวมันต้องทำอย่างนี้ก่อนครับ พอไปพักพวกนี้อีกวันพักไอ้กิ้งอ่ะพวก AF อ่ะมันจะผสมได้ไวเราพักวันนี้ใช่ไหมครับพวกนี้ก็ผสมได้เลย
อ๋อ
เพราะว่าเราไม่ได้ให้เขาแบบไปแบบ เรียกว่าไงนะไปแบบไปรษณีย์พวกเนี้ยมันจะล้าและล้าแน่นอนแต่เนี้ยคือเราไม่ได้ไปกัดหรือทำอะไรรุนแรงเขา
เรามารับมาอันนี้ถึงที่เลยมันก็
จะปลอดภัยใช่ครับ
ปลอดภัยใช่
แต่ว่าก็ต้องเพราะว่าขากลับผมไม่เปิดแอร์เลยต้องปิดเลยพวกนี้ไม่ได้
อากาศเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่อากาศเปลี่ยนไม่ได้เลย ต้องเปิดเป็นหน้ากระจกเท่านั้นเลย เช็คอีกทีเราอะเอาไงเนี่ยฮะ ผู้หรือเมียเนี่ย เป็นผู้ที่หน้าตาเฟี้ยวใช่ไหม เจ้าของนี่น่าจะอันนี้น่าจะให้ดีๆกว่านี้หน่อยครับตอนนี้ตอนที่มาไม่งั้นมันคงไม่แก่น เหลือตัวเดียวแล้วในบ้านตอนนี้
เหลือไอ้จิ๋วตัวหนึ่ง
อ๋อมีจิ๋วแล้วครับเดี๋ยวผม
โตเร็วมากเคยดูคลิปมันไหม
นี่เห็นไหมครับโตเร็วจริงผมลองดู
ลองเปิดดู ถ้าให้เดาก็พูดแหละ
ลองเช็คครับ
เช็
โอ้พูดอยู่แล้ว
คเพศได้ไหม
พูดอยู่แล้วไอ้นี่ไม่ต้องเดาเลยตัวใหญ่
ไม่ต้องเดาเลยนะ ดุด้วยนะ
ดูด้วยเหรอครับ
นี่
โอ้โหชัดเจนสวยด้วย
โอ้เพิ่งเปลี่ยนน้ำไปเมื่อวานออกมาเล่นน้ำกัน
ไหนเขาจับอ่ะ อุ้ยดูจริงด้วย
ดุ นะ มันอ้าปากจะกัดเลยนะ
อันนี้พูดจริงๆด้วยตัวใหญ่จังอ่ะ อนาคตเกินนั้นอีกแล้วครับเนี่ย ให้กินได้ให้กินได้ให้กินเยอะๆเลยครับเนี่ยเอาจะไป
ขุ่นเลยใช่ไหม
ใช่ขุนเลย
ขุ่นหนักเลย เนี่ยยังตกใจย้อนไปดูนึกว่านานแล้วคลิปที่ถ่ายเฮ้ยเพิ่ง2 เดือนเองนะ
เดี๋ยวลองเล่นๆดูดิ ยอมไหม เล่นดูแล้วเล่นดูแต่ว่าจริงๆไม่ยอมอยู่แล้วครับแต่ตัวใหญ่อ่ะ เอาละ มันไม่ดุโชว์เลยอ่ะ
<laughs>
ไม่ค่อยกัดแล้ว
โอ้แต่กัดเลือดเหมือนกันนะ
โอ้เลือดแน่นอนครับไซส์เนี่ยไม่เหลือ
ไซส์นี้
มีเขี้ยวแล้ว
กัดแบบไม่ได้โดนเต็มๆแบบว่าขีดอย่างเงี้ยโดนแบบนิดหน่อยอย่างเงี้ยเลือดเหมือนกัน
ไม่ดุอ่ะ แสดงว่าตื่น นะครับพี่
ได้ครับผม
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม